คุณเคยเจออย่างนี้หรือเปล่า ไม่ว่าหุ้นขึ้นหรือว่าหุ้นลง คุณก็ไม่รู้ว่าจะซื้อหุ้นหรือว่าจะขายหุ้นเมื่อไหร่ดี พอไม่ซื้อ หุ้นขึ้นมาเยอะเลย พอซื้อ หุ้นลงทันที สำหรับวันนี้พารินจะมาแชร์ถึงวิธีการดูแนวโน้ม วิธีการดูแนวรับแนวต้าน วิธีการดูจุดซื้อจุดขายด้วยการดู volume กับ MACD ด้วยกันค่ะ
Wow.
สำหรับพี่ๆทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปของพาลินครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันรวยๆเฮงๆด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้สิ่งแรกคือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรคือ volume volume คือจำนวนหุ้นที่อยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ส่วนใหญ่นะคะ volume กับราคาจะมีความสัมพันธ์กัน ราคาขึ้น volume ขึ้นตาม ราคาลง volume ลงตาม เพราะว่ามีแต่คนเข้าๆออกๆ มีแรงซื้อแรงขาย ถึงจะทำให้ราคาขึ้นขึ้นลงลงได้ งั้นต่อมาเราก็ต้องมาดูแนวรับแนวต้าน แนวรับคืออะไร แนวรับก็คือตอนที่ราคาลงมาค่อนข้างเยอะ เจอแรงซื้อเข้ามา ทำให้ราคาลงต่อไม่ได้ แนวต้านล่ะ แนวต้านก็คือตอนที่ราคาขึ้นมาเยอะเนาะแล้วก็เจอแรงขายออกมา ทำให้ราคาขึ้นต่อไม่ได้ งั้นเราจะใช้ volume มาดูแนวรับแนวต้านยังไง สำหรับวันนี้พาลินจะมีสอนด้วยนะคะนะสำหรับคุณที่อยากจะเรียนเนื้อหาของวันนี้นะคะนะพิมพ์ ห้าห้าห้า ให้พาลินด้วยนะคะนะสำหรับวันนี้พาลินจะใช้หุ้น DELTA มาดูเป็นตัวอย่างกราฟนะคะ ต้องมองว่า DELTA หลังจากที่มีการเตะผ่านลงมาเนาะเขาก็ค่อยๆขยับขึ้นมา ตรงนี้ที่พาลินให้เราดูคือ Time Frame Day สำหรับหุ้น DELTA นะคะ ช่องข้างบนคือดูแท่งเทียน ช่องที่สองคือ MACD MACD ตรงนี้ที่พานิให้เราดูคือ Divergence ก็คือตอนที่ราคาขึ้น แต่เราเห็นได้ว่าสำหรับ MACD ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นตาม ราคา higher high MACD lower high อันนี้คือ bearish divergence พอหุ้นหนึ่งตัวมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น แล้วก็หลังจากนั้น MACD มีสัญญาณ death cross เกิดขึ้น จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราต้องขาย หลังจากที่ขายเสร็จแล้วเขามีการเต้นขึ้นมานิดนึง แต่หลังจากนั้นก็ลงแรงกว่าเดิม สำหรับวันนี้พายจะสอนถึงว่าตอนที่เขาลงมาค่อนข้างเยอะเนาะก่อนที่ delta นะคะขยับขึ้นมาสามแท่งนี้ เราใช้ volume มาดูนะคะแนวรับที่สำคัญ นะคะ งั้นเรามาดูต่อนะคะทีนี้นะคะช่องที่สองที่เราดูคือ volume volume นะคะสิ่งที่เราต้องหาคืออะไร แท่ง volume สำคัญ ก็คือแท่งที่ volume สูงสุดในประวัติการ นะคะคือแท่งไหนทุกคนน่าจะเห็นได้ชัดเจนมากก็คือแท่งที่ volume สูงสูงคือแท่งนี้ถูกไหมคะ พอเจอแท่งที่ volume สูงสุดในประวัติการแสดงว่าแท่งเทียนแท่งนั้นสำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าแท่ง volume สูงเป็นพฤติกรรมของรายใหญ่ แสดงว่าหุ้นตัวนี้เริ่มมีรายใหญ่เข้ามาแล้วนะคะเพียงแต่ว่ารายใหญ่จะล่าราคาไปถึงเท่าไหร่ นะคะแล้วก็รายใหญ่เขาจะ เขาจะเทขายทำให้ราคาตกลงมาถึงเท่าไหร่ อันนี้เราก็ต้องดูแนวรับแนวต้านกัน เลยพอเราเจอแท่ง volume สูงสุดในประวัติการแท่งเทียนแท่งนี้เป็นแท่งเทียนสำคัญ นะคะแท่งเทียนสำคัญแท่งนี้เราตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้เลยนะคะ แท่งเทียนสำคัญแท่งนี้ราคาโลตูเป็นอะไรคะ ตูเป็นแนวรับ ราคาไฮของแท่งนี้ตูเป็นแนวต้าน งั้นทุกคนมาสังเกตดูนะคะที่แท่งที่เราเอาไว้ดูแนวรับแนวต้านเนาะ ตรงนี้ราคาลงมาเจอแนวรับหลุดไหมคะไม่หลุดเด้งขึ้นถูกไหมคะ ตรงนี้ราคาก็ลงมานะคะเจอแนวรับตรงนี้ก็ไม่หลุดไม่หลุดก็เด้งขึ้นมานะคะแต่หลังจากนั้นนะคะแถวๆนี้ประมาณสี่แท่งอยู่ในช่วงแนวรับตรงนี้นะคะยืนอยู่ประมาณสี่วัน สุดท้ายคือรับไม่ไหว พอรับไม่ไหวก็ลงมา ลงถึงตรงนี้เจอแนวรับสำคัญถูกไหมคะ แนวรับสำคัญ ไม่หลุด ที่นี่นะคะก็จะเจอแท่งเขียวต่อเนื่อง สามแท่งนะคะ เลย สำหรับการดู volume เพื่อดูแนวรับแนวต้านสำคัญ เราต้องหาแท่งที่ volume สำคัญให้เจอก่อน ก็คือเราต้องหาแท่ง volume สูงสุดในประวัติการ แท่งเทียนแท่งนี้ ตีเป็นแนวรับแนวต้านนะคะ ในอนาคตนะคะถ้าราคาลงถึงแนวรับตรงนี้แนวรับตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญ ถ้าไม่หลุดเขาก็มีโอกาสค่อยๆขึ้นมานะคะ งั้นนอกจากที่ดู volume ตรงนี้ จริงๆแล้วเราก็ยังสามารถดูอย่างอื่นมาดูคู่กันได้ นะคะ เช่นสำหรับหุ้น DELTA เหมือนกัน เมื่อกี้คือ time frame day ตอนนี้พานีให้เราดู time frame หกสิบ นาที time frame หกสิบ นาทีทุกคนสังเกตดูนะคะ เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ ราคาลงถูกไหมคะ นะ ส่วนใหญ่ที่เมื่อกี้พาลินบอกไว้ ระหว่างราคากับ volume คือ ราคาขึ้น volume ขึ้น ราคาลง volume ลง แต่ตรงนี้คือราคาลงสำหรับ volume เป็นไงบ้าง volume ขึ้นถูกไหมคะ แสดงว่าใน time frame หกสิบ นาทีตรงนี้ ตอนที่ราคาลงมีคนเก็บซื้อหุ้นตัวนี้ เลย time frame หกสิบ นาที volume มี bullish divergence เมื่อกี้เราดู time frame day เขาเจอแนวรับสำคัญ time frame หกสิบ นาทีตรงนี้มี bullish divergence ของ volume เกิดขึ้น ก็ถือว่ามีส่งสัญญาณมา confirm กันแล้ว นะคะงั้นหลังจากนั้นเราสามารถเข้าซื้อได้เมื่อไหร่ ต่อมาเราก็ต้องดูนะคะ MACD ใน time frame หกสิบ นาทีเหมือนกันนะคะ ที่นี่ทุกคนมาดูนะคะ ตรงนี้เป็นไงบ้าง MACD นะคะ เส้น fast มีการตัดขึ้นเส้น slow ตรงนี้คือ golden cross ก็คือมี golden cross เกิดขึ้น แล้วก็สำหรับ MACD ตรงนี้นะคะ แท่งแดงเปลี่ยนเป็นแท่งเขียว โมเมนตัมขาลง เปลี่ยนเป็นโมเมนตัมขาขึ้น ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือจุดซื้อ เลยการดูจุดซื้อด้วย volume กับ MACD นะคะ เราสามารถดูว่าหุ้นหนึ่งตัวเขามีแนวรับสำคัญไหม ด้วยการดู volume นะคะ นอกจากนั้นเรายังสามารถดู time frame day กับ time frame รายนาทีมา confirm อีกทีหนึ่ง พอสัญญาณหลายอย่าง confirm กัน จุดนี้เราก็สามารถเข้าซื้อได้ งั้นซื้อเสร็จแล้วนะเราต้องดูอะไร เราก็ต้องมาดูนะคะ แนวต้านที่เมื่อกี้พารินตีไว้ใน time frame day นะคะ แนวต้านคือตรงไหน ก็คือที่เมื่อกี้พารินบอกเนาะ เส้นข้างบนตรงนี้ดูเป็นแนวต้านนะคะ ที่นี่นะคะราคาขยับขึ้นมา ถ้าเขาสามารถขยับขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ทะลุขึ้นแนวต้านตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นสัญญาณที่ดี แต่สมมุติว่าถ้าเขาขยับขึ้นมาเจอแนวต้าน แล้วก็แนวต้านตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านนะคะ เราก็ต้องระมัดระวัง การย่อตัวในระยะสั้นนะคะ งั้นสำหรับเทคนิคที่พาลินสอนในวันนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะการบ้านของวันนี้คือทุกคนนะคะไปหาหุ้นหนึ่งตัว ที่มีแท่ง volume สูงสุดในประวัติการ แล้วก็ตีแนวรับแนวต้าน หลังจากนั้นหนูดู time frame หกสิบ นาทีคู่กัน คู่กับ MACD นะคะนะอันนี้คือการบ้านของวันนี้นะคะอันพี่ทุกคนที่ฟังรายการของไพลินแล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะนะคอมเมนต์ให้พาลินก็ได้เนาะหรือพี่ทุกคนที่มีคำถามอะไรที่อยากจะสอบถามพาลินเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับฟังเนื้อหาดีๆในคลิปหน้านะคะ ไว้เราเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ